สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ช่องตะวันหันษามาอัปเดตบรรยากาศรถเข้าออก รถโดยสารเข้าออกในบขส.สุรินทร์ ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาทีโดยประมาณนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เมื่อสักครู่ก็รถขอนแก่นเข้ามานะคะ ขอนแก่นคันนี้จะออกเที่ยงตรงนะคะ ขอนแก่นสารคาม ไป ไปออกจากสุรินทร์บุรีรัมย์สารคามขอนแก่นนะคะเที่ยวนี้นะคะทุกคน เปลี่ยนบรรยากาศในบขส.สุรินทร์นะคะ นี่ก็จะเป็นจุดพักผู้โดยสารนะคะ จุดพักผู้โดยสารด้านในนะคะ ช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และทีนี้ก็จะเป็น สองเจ็ดสี่ เบอร์ยี่สิบห้า มสองขราชสีมาสุรินทร์นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งรถตู้สุรินทร์ช่องจอม สุรินทร์ท่าตูมจอมพระ รัตนบุรีนะคะ สุรินทร์จอมพระ ท่าตูมรัตนบุรีแล้วก็เมื่อสักครู่ก็รถขอนแก่นเข้ามานะคะ ฝั่งนี้นะทุกคน บรรยากาศโดยรวมในบขส.วันนี้บรรยากาศแจ่มใสท้องฟ้าโปร่งนะคะอากาศดีนะคะลมแรงนะคะทุกคน นะคะลมแรงค่อนข้างแรงนะคะ จะมีเสียงลมบ้างนะคะ เพราะว่าลมแรงมากวันนี้นะคะ บรรยากาศ อันนี้ฝั่งขาเข้านะคะทุกคน นี่ก็เป็นรถสุรินทร์ลำดวนหนองยาวนะคะรถสองแถวแล้วก็รถสุรินทร์ศรีขอรภูมิรัตนบุรีวิ่งวิ่งฝั่งศรีขอรภูมินะคะจอดฝั่งนี้นะคะ ไปแล้ว รถสุรินทร์ จอมพระท่าตูมเข้ามานะคะ รัตนะออกไปฝั่งนี้เลยนะคะ เราจะอัปเดต รถโดยสาร ทั่วไปนะคะจะมีรถบัส รถตู้รถสองแถวนะคะ ที่เข้ามาในบขส.สุรินทร์นะคะช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะคะ แถวเล็กนะคะ สองแถวส้ม สุรินทร์เมืองทีศรีขอรภูมินะคะ ลมแรงนะคะวันนี้ทุกคน รถตู้ สุรินทร์ศรีขอรัตนบุรีนะคะ ไปแล้วนะ รถตู้สุรินทร์ศรีสะเกษ สุรินทร์ศรีขอรภูมิสำโรงทาบห้วยทับทันอุทุมพร นะคะ สุรินทร์ช่องจอมนะคะ ก็จะเป็นรถขาเข้ามุกดาหารระยองนะคะ กำลังเข้ามาในบขสนะคะทุกคน ก็เป็นรถ รถเหลืองนะคะเข้ามานะ ทุกคนก็คือบรรยากาศในบขสในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็ แล้วก็จุดพักผู้โดยสารด้านในนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งทิศเหนือนะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ รอบเที่ยงก็จะมีรถเข้ามารถนครราชสีมาสุรินทร์ยังไม่ออก สุรินทร์ศรีสะเกษ แล้วก็สนมสุรินทร์นะคะ สองแถวรถสนม ยังไม่ได้ออกจากสถานีนะคะ ขอนแก่นออกเวลา สิบสองนาฬิกา เมื่อเรารอรถขอนแก่น เก็บฝั่งรถขาเข้าฝั่งนี้นะคะทุกคน นะคะ สองแถว ไปบ้านแอดมินนะคะคันนี้นะคะ เที่ยงแล้วนะคะขอนแก่นสารคามบุรีรัมย์ สุรินทร์บุรีรัมย์สารคามขอนแก่นนะคะไปแล้วนะ ไปแล้วนะคะขอนแก่นสารคามบุรีรัมย์สุรินทร์รอบเที่ยงตรงนะคะ มุกดาหารระยองไปแล้วนะ รอบเที่ยงนะ ออกไปแล้วนะคะสุรินทร์ช่องจอม นครราชสีมาสุรินทร์นะคะ ออกไปแล้วนะคะ จุดฝั่งออกฝั่งนี้นะทุกคน จะเป็นรอบเที่ยงนะคะ รอบเที่ยงก็จะมีรถออกก็ขอนแก่นออกเที่ยง แล้วก็ รถเหลือง รถเหลืองชลบุรีพัทยาระยองนะคะก็ออก เที่ยงแล้วก็นครราชสีมานะคะเที่ยงกว่าๆนะคะก็ออกจากบขสนะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกัน ในวันนี้นะคะ ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ รอบ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ยี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะคะ เพื่อนๆวันนี้ช่องตะวันนันสาก็พาทุกคนทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศรถเข้าออกในบขส.สุรินทร์ช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบถึง สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะได้สาระน่ารู้และความบันเทิงจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันอันษาได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ